สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing กันอีกแล้วนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวฝารอกนะครับนะครับรอก spinning นะครับเบอร์ 1000 ของค่าย Pioneer นะครับ Exaggerate นะครับเป็นรอก ราคาประหยัดนะครับของทางค่าย Pioneer นะครับ ราคาเบอร์ 1000 จะเริ่มต้นที่นะครับถ้าเป็นเบอร์ 1000 เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 460 บาทนะครับ ก็มีตั้งแต่เบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 และก็ 6,000 เลยนะครับผมนะครับ ก็สำหรับสเปคเนี่ยก็รอบก็จะเป็น 5.1 นะครับ ลูกปืน 5+1 ตลับนะครับผม นะครับ แล้วก็ body และโรเตอร์เนี่ยก็เป็นพวกกาไฟนะครับ นะครับ แล้วก็สาย ก็จะเป็น 0.18 มิลเนี่ยมันได้ 215 เมตรนะครับ0.20 ได้ 125 เมตรนะครับ นะครับ แล้วก็ 0.25 ได้ประมาณ 110 เมตรนะครับ ก็เป็นเบอร์ 1000 ที่เป็น spool ลึกนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรอกที่เอาไปใช้งาน น้ำเค็มมาแทบจะ 100% เลยนะครับ ผมแทบจะไม่ได้ใช้งานน้ำจืดเลยนะครับ ตัวนี้ก็วันนี้ก็จะเอามารีวิวแล้วก็เอามาดูภายในด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อาการมัน <laughs> มีอาการหลายอย่างนะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย มันหมุนฝืดแล้วนะครับ มันหมุนไม่ค่อยไปแล้วนะครับ เนี่ย หมุนติดขัดหมุนฝืดเลยนะครับ ก็ต้อง service กันหน่อยนะครับ ผมนะครับ ก็ใช้มาค่อนข้างก็นานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สมบุกสมบันพอสมควรเลยนะครับ ผม แต่คลิกเสียงเนี่ยมันยังไม่หักนะครับ คลิกเสียงมันก็ยังดังดีอยู่นะครับ นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับ แขนมันจะเป็นแขนเสียบนะครับ เป็นแขนเสียบนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ knob ก็เป็น knob แกนย้ำตายมานะครับนะครับสำหรับ spool ฝาเบรกนะครับ ก็เป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกซีลยางอะไรอยู่นะครับ ก็เป็น ฝาด้านในก็เป็นโลหะนะครับ ฝาด้านในก็เป็นโลหะคลิกเสียงเป็นแบบนี้นะครับนี่ตัวกรีดเสียงนะครับ เป็นแบบแผ่นเหล็กนะครับ พับเป็นรูปตัว L นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดอยู่2ตัวข้างในนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมทำสีอโนไดซ์สีทองนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆ ชื่อรุ่นด้วยนะครับนี่สกรีนโลโก้ไพโอเนียนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นชุดเบรกนะครับ ก็ เริ่มจะมีสนิมมาเกาะๆแล้วนะครับ ตรงลวดตรงอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ ดูเบรกกันหน่อยนะฮะก็สนิมมาเกาะแล้วนะครับ พวกลวดล็อก ชุดเบรกนะครับ เดี๋ยวพาเบรกอะไรกันก่อน ชุดเบรกก็จะเป็นแผ่นสักหลาดนะครับ เป็นแผ่นสักหลาดแบบแห้งนะครับ ก็นี่น้ำเค็มเล่นงานแล้วนะครับ เพราะน้ำมันเข้ามาถึงห้องเบรกได้นะครับ มันก็จะลามมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา ดูแลรักษาไม่ทั่วถึงเนี่ยเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยลามเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะครับก็เดี๋ยวต้อง service กันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น รองใต้ spool นะครับแล้วก็แผ่นกรีดเสียงนะครับจะถอดโรเตอร์กันก่อนนะครับ โรเตอร์นะครับก็ ถือว่าร่องรอยเยอะพอสมควรแต่ว่าสปริงดีดกลับเนี่ยยังทำงานดีอยู่นะครับนะครับสปริงดีดกลับเปิดปิดหน้ารอกนะครับทำงานดีอยู่ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ line roller กันก่อนนะครับนี่ครับน็อตมันจะเริ่มขึ้นสนิมแล้วนะครับ line roller รุ่นนี้นะครับผมก็มีลูกปืนนะครับมา1ตลับนะครับด้านในนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นชุดลูกปืนใน line roller นะครับผมนี่นะครับวงในจะอยู่ที่4มิลนะครับวัดให้นานาเผื่อนานามีนานาใช้รุ่นนี้นะครับวงนอก7มิล ความหนานะครับ2มิลนะครับความหนา2มิล ลูกปืน line roller นะครับ ยังโอเคอยู่ครับแต่อาจจะต้องหยอดพวกน้ำมันเพิ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ห้อง เปิดปิดหน้ารอกนะครับเช็คสภาพหน่อยนี่ครับ นี่เป็นระบบ สปริงนะครับผม ยังแข็งแรงดีนะครับ ไม่สึกหรอนะครับ ก็ ในห้องเครื่องตอนนี้นะครับ นี่ครับสนิมจะกินสปริงตรงนี้แล้วนะครับสปริงเปิดปิดตัว ลูกปืนกันตีกลับนะครับ มันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับสนิมนะครับคราบน้ำเค็มไอ้น้ำเค็มครับลงผ่านมาผ่านมาเรื่อยๆตามแกนชักของรอกนะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะครับนี่ครับลูกปืนนะครับสนิมกินแล้วนะครับเนี่ยครับ ลูกปืนที่ประคองเฟืองพิเนียนะครับสนิมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถอดสปริงนี้ออกไปก่อนนะครับ นะครับก็นี่ก็แกะออกมาแล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับลูกปืนนะครับ ฝารอกฝั่งนี้นะครับผม นะครับก็ ในฝารอกฝั่งนี้ในชุดลูกปืนก็จะมีการทาจาระบีไว้นะครับเนี่ยนะครับเห็นจาระบีอยู่ครับ เดี๋ยวไปลองดูลูกปืนฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ลูกปืนเหมือนเขาโรงงานเขาทาจาระบีมาข้างในนะครับอัดจาระบีนะครับ วงในจะอยู่ที่8มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่14มิลนะครับความหนาจะอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องด้านในนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเฟืองก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองขับนะครับ เฟืองขับของรอกรุ่นนี้นะครับผมก็ เฟืองก็ยังโอเคอยู่นะครับยังไม่มีซี่ไหนหักนะครับ แล้วก็ ด้านในของ body รอกฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ วงในจะอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ 11 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวนี่ครับชุดลูกปืนกันตีกลับกันนะครับ นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับชุดดูลูกปืนกันตีกลับก่อนนะครับผม ก็สนิมก็ทามาเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ สนิมนะครับลงมาถึงชุดลูกปืนกันตีกลับเลยนะครับผมนี่ครับลูกปืนข้างในก็ เป็นสนิมหมดแล้วนะครับ นี่ครับสนิมกินหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการ service นะครับล้างนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion ก็มีสนิมนะครับมีสนิมตรงบริเวณผิวภายนอกนะครับผิวภายนอก เดี๋ยวผมวัดลูกปืนประคองเฟือง pinion ก่อนนะครับวงในอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่14มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่5มิลนะครับผมครับนี่คือลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับก็สากมือแล้วนะครับเพราะว่าสนิมไปทำปฏิกิริยานะครับกับเม็ดลูกปืนด้านในนะครับทำให้มันสากมือนะครับเดี๋ยวก็ต้องล้างนะครับไม่รู้จะหายหรือเปล่าครับ ไม่หายก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ลูกปืนกันตีกลับก็ต้องล้างนะครับ แต่ลูกปืนกันตีกลับเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อการขับเคลื่อนอะไรมากนะครับเพราะมันเป็นส่วนที่แค่เอาไว้ล็อกเปิดปิด กันตีกลับเฉยๆนะครับนะครับแต่ว่าลูกปืนที่ประคองเฟือง pinion ตรงนี้เนี่ย คือเราหมุนเนี่ยเรารู้สึกแน่นอนนะครับว่ามีความสากมือนะครับ เพราะว่ามันจะกระเทือนไปถึง ออกมาถึงมันจะกระเทือนออกมาถึง หนอบเลยนะครับเราจะรู้สึกได้นะครับส่วนเฟือง pinion ก็ยังปกติดีนะครับ นี่ครับเฟือง pinion นะครับ ยังปกติดีทุกอย่างนะครับ เฟืองเกียร์สายนะครับก็ไม่มีลูกปืนอยู่นะครับเป็น แบบสวมเข้าไปเฉยๆนะครับนะครับแล้วก็ใช้จาระบีในการหล่อลื่นนะครับ ส่วนแกนนะครับแกนก็เป็นแกนสแตนเลสนะครับแกนยังอยู่ดีนะครับผม นะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ ชิ้นส่วนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเราใช้รอก ที่ มีระบบการป้องกันน้ำเข้า ไม่มีระบบซีลเนี่ยเราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาหน่อยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็หลังจากนี้ผมก็ต้องไปล้าง service อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็อัดจาระบีใหม่นะครับนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ